สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน คณิตศาสตร์เล่มสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ มาดูแบบฝึกหัดที่แปดนะคะ การวัดปริมาตร แบบฝึกหัด แปดจุดหนึ่ง การวัดและเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลว โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะ ข้อหนึ่ง พิจารณาการตวงแล้วเติมคำตอบ มาทำข้อที่หนึ่งนะคะ น้ำส้มในกล่องตวงได้ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แก้ว ดังนั้นน้ำส้มในกล่องมีปริมาตรเท่ากับสี่แก้วค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ น้ำไวน์แดงในถังตวงได้ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามขวด ดังนั้นน้ำไวน์แดงในถังมีปริมาตรเท่ากับสามขวดค่ะ ข้อที่สามนะคะ น้ำตะไคร้ในเหยือกตวงได้ นับค่ะ หนึ่ง สอง สองถ้วยนะคะ ดังนั้นน้ำตะไคร้ในเหยือกมีปริมาตรเท่ากับสองถ้วยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ น้ำยาซักผ้าตวงใส่ฝาขวดได้สี่สิบฝา ดังนั้นน้ำยาซักผ้าในขวดมีปริมาตรเท่ากับสี่สิบฝาค่ะ หน้าถัดไปนะคะ ข้อสอง พิจารณาการตวงของเหลวโดยใช้แก้วที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกัน แล้วเติมคำตอบ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตวงน้ำสับปะรดจากขวดได้แปดแก้ว ดังนั้นน้ำสับปะรดในขวดมีปริมาตรเท่ากับแปดแก้วค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ตวงน้ำมะเขือเทศจากเหยือกได้สี่แก้ว ดังนั้นน้ำมะเขือเทศในเหยือกมีปริมาตรเท่ากับสี่แก้วค่ะ ข้อที่สามนะคะ ตวงน้ำส้มจากโถแก้วได้สิบห้าแก้ว ดังนั้นน้ำส้มในโถแก้วมีปริมาตรเท่ากับสิบห้าแก้วค่ะ ต่อไปนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่าง น้ำมะเขือเทศในเหยือกมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำส้มในโถแก้วนะคะ จากข้อที่แล้ว น้ำมะเขือเทศจากเหยือกตวงได้สี่แก้ว ส่วนน้ำส้มจากโถแก้วตวงได้สิบห้าแก้ว เพราะฉะนั้นน้ำมะเขือเทศในเหยือกมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำส้มในโถแก้วค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำสับปะรดในขวด มีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำมะเขือเทศในเหยือก น้ำสับปะรดในขวดนะคะ ตวงได้แปดแก้ว ส่วนน้ำมะเขือเทศในเหยือก ตวงได้สี่แก้ว เพราะฉะนั้น น้ำสับปะรดในขวด มีปริมาตรมากกว่าน้ำมะเขือเทศในเหยือกค่ะ